ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะคะ ทีมสื่อมวลชนนครราชสีมาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้าแชมป์การแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีทั้งหมด 10 ทีมค่ะที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมในกองบิน 1 อำเภอเมืองนครราชสีมา มีการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมา โดยนาวาอากาศเอกพิชยาน อัศศรีติรัตน์ผู้บังคับการกองบิน 1 เป็นประธานเปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยนักกีฬาจากหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้ มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 10 หน่วยงาน ได้แก่ทีมสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 3 ทีมสืบภาค 3 ร่วมกับศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 3 ทีมประชาคมข่าว ทีมที่ดินจังหวัดนครราชสีมา ทีมสำนักงานจังหวัดนครราชสีมา ทีมตำรวจภูธรภาค 3 ทีมสถานีตำรวจภูธรโพกลางนะคะ ทีมสื่อมวลชนนครราชสีมา ทีมตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และทีมตำรวจท่องเที่ยว ก็เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานต่างๆ ได้รู้จักกัน อันจะเป็นการส่งผลต่อการทำงานที่จะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งก็เป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็รู้รักสามัคคี โดยการแข่งขันเป็นการแข่งขันฟุตบอล 8 คน ผลการแข่งขันเป็นทางด้านทีมสื่อมวลชน นครราชสีมาค่ะ ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวนะคะ ก็คว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองได้สำเร็จ ส่วนอันดับที่ 2 เป็นของทีมสถานีตำรวจภูธรโพกลางค่ะ